ถึงบ้านยังคะ บ้านอยู่ไหนคะ นี่เหรอคะ โอ้โห แน่นจัง อึ๊บ โอ้ย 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 เอาไป ไป ใครมารับ ใครมารับเนี่ย ใครรับ ใครมารับหนู ถ้วยฟูใช่ไหม ถ้วยฟูหรือหนมผิง เอาผิงก็เดินตามไปติดๆ